สดๆให้ฟังที่นี่ที่แรกก่อนใครในประเทศไทย และการฝึกเล่นโขนเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา ทั้งหมดนี้ในเช้าดูวู้ดดี้
New Corolla Altis Beyond Definition ครั้งแรกของโลก Samsung 3D LED TV iPhone 4 กับประสิทธิภาพที่เหนือกว่า Woody เลือก True Move
พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้ผู้ชายคนนี้เขากลับมาพร้อมกับความสุขหลังจากที่หายหน้าหายตาไปพักผ่อนหลายวัน วันนี้แบตเตอรี่เขามาแบบเต็มๆพบกับเขาได้เลยครับกับวู้ดดี้
อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทยเพลงเก่ามากนะฮะ ฝ่ายเสียงครับ Bye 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 ของ NSYNC เนี่ยมันมาตั้งแต่สมัยผมยังไม่คลอดเลยนะฮะวันนี้วันที่ 7 ธันวาคมเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมเนี่ยพักกันยาวเหยียดเลย 3 วันเต็มไม่ว่าจะเป็นวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 ส่วนผมเองนั้นก็นอนกลิ้งอยู่บ้าน คือมันได้พักอะได้ดูทีวีจริงๆเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสนอนเฉยๆไม่ต้องตื่นแต่เช้านะโดยเฉพาะอย่างวันหยุดนักขัตฤกษ์โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่มีรายการสดใช่ไหมครับดังนั้นก็ได้นอนอยู่บ้านทั้งวันเลยทั้งเสาร์อาทิตย์และจันทร์อันเนื่องมาจากว่าคุณพ่อและคุณแม่เนี่ย ทำงานอยู่ต่างประเทศก็เลยไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อแต่มีการโทรคุยกันนะครับก็ รู้สึก ว่าดีใจนะฮะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะว่าไม่ว่าจะคุยกับใครหรือไม่ว่าจะไปเจอใครเนี่ยจะบอกให้ว่าทุกคนรู้สึกอิ่มใจจริงๆช่วงเทศกาลวันพ่อที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจว่าเราได้อาศัยอยู่บนแผ่นดินนี้นะครับ อาศัยอยู่กับพ่อหลวงนะที่พี่น้องชาวไทยปวงชนชาวไทยทุกคนรักเป็นอย่างมากทำไมสตูดิโอผมเสียงดังมากครับในเช้าวันนี้เสียงดังจริงๆเลยใครมาอ๋อจะบอกว่าเช้านี้เรามีนี่ไงบี้สุกฤษฎิ์อยู่กับเราด้วยนะครับในเช้าวันนี้นะ แฟนๆของบี้นี่จะบอกว่ามาตั้งแต่7 โมงเช้าเลยนะ7 โมงเช้าและเช้านี้จะเป็นครั้งแรกที่เขาจะมาโอเคพอแล้วจ้ะพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับโอเคเช้านี้จะเป็นครั้งแรกที่เขาจะมาแสดงสดเลยกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของบี้สุกฤษฎิ์นั่นเองนะพูดถึงนี่หน่อยดีกว่า F1 Formula 1 Race การแข่งขันรถสูตรหนึ่งนะ Formula 1 หลายคนคงเคยติดตามกันแล้วที่ยุโรปนะฮะที่ยุโรปแล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีที่มาเลเซียแล้วก็ยังมี F1 Night Race ที่เขาจัดกันที่สิงคโปร์ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกเอาไปดูภาพนี้ หลายเมืองด้วยกันนะจะมีการจัดการแข่งขันรถยนต์แบบฟอร์มูล่าวันและล่าสุดนั้นจะบอกว่าเมืองไทยก็มีกับเขาด้วยแล้วนะครับคุณผู้ชมชื่อว่าราชดำเนิน Red Bull Bangkok 2010 Formula One Race นะฮะสุดยอดที่ Formula One ที่เร็วที่สุดในโลกของกระทิงแดงนะฮะหรือว่า Red Bull เนี่ยสามารถทะยานขึ้นแท่นคว้าแชมป์โลกในปี 2010 หลังเก็บคะแนนด้วยอันดับหนึ่งมาหลายสนามนะไม่ว่าจะเป็นที่มาเลเซียสเปนโมนาโกยุโรปอังกฤษฮังการีญี่ปุ่นบราซิลและอาบูดาบีนะครับ จะบอกว่าแฟนชาวไทยจะได้มีโอกาสใกล้ชิดแบบเต็มตากับรถสูตรหนึ่งหรือว่าฟอร์มูล่าวันที่เร็วที่สุดนะที่เร็วที่สุดในโลกเลยละครับที่ไหนรู้ไหมครับที่ถนนราชดำเนินนั่นเองถนนสายประวัติศาสตร์ของเมืองไทยและถือว่าเป็นถนนสายสำคัญที่ใช้ในการประกอบพระราชพิธีตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับถนนที่เป็นพยานหลากหลายเรื่องราวเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของเมืองไทยนึกภาพดูครับ การแข่งขัน F1 ในบ้านเราถือว่าเป็นการแข่งขันแบบสาธิตละกันนะปิดถนนราชดำเนินถนนเส้นนี้เขาไม่เคยปิดกันแบบนี้นะครับแล้วรถนี้ก็จะซิ่งเลยตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าไปยังแยกคอกวัวไปมาไปมาจะมีขึ้นในวันที่ 18 ธันวาคมนี้อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ในช่วงบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปที่สำคัญคุณจะได้เจอกับนักแข่งชื่อดังมากมายไม่ว่าจะเป็นนักแข่งจากทีมของ Red Bull เองนะครับของไทยก็แน่นอนกีกี้ศักดานานะครับและรวมไปถึงมาร์คเวเบอร์ด้วยสุดยอดนะฮะนักแข่งรถ Formula 1 แห่ง Red Bull Racing นะฮะ จะบอกว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาลองแวะไปดูภาพแบบนี้หาดูได้ยากมากๆนะครับอ้อขอต้อนรับคุณผู้ฟังที่ติดตามฟังรายการเช้าฟังวูดดี้ผ่านทางคลื่นเม็ด107 107ด้วยนะครับในเช้านี้เอาละครับเรามาเปิดตัวเขาคนนี้ดีกว่าหนุ่มฮอตที่เรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับชาติระดับประเทศไปที่ไหนก็มีแต่คนกรี๊ดคนร้องอยากจะฟังเขาอยากจะกอดเขาเพราะเขาน่ารักเหลือเกินละครับเช้านี้เราขอต้อนรับผู้ชายซึ่งเป็นขวัญใจมหาชนนะ2 ปีซ้อนจาก Nine Entertain Awards ล่าสุดเขาเพิ่งไปเปิดตัวนะถือว่าเป็นตัวแทนศิลปินคนไทยเพื่อขึ้นคอนเสิร์ต Asian Song Festival 2010 ที่เกาหลีใต้นะครับเชิญพบกับซูเปอร์สตาร์ของคนไทยครับบี้สุกฤษฎิ์
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ครับอรุณครับอ่านจอกัมบี้นะกัมบี้เจอเขาครั้งแรกก็จะเรียกเขาว่ากัมบี้ตอนนี้ก็อยากเรียกต่อไปนะอ่ะทุกวันนี้ชีวิตรู้สึกอิ่มขึ้นไหมเพราะล่าสุดที่เราติดตามข่าวคราวก็คือไปบวชมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ กัมบี้ครับ ครับ
10 วันด้วยกัน
10 วันครับ10 วัน
ได้อะไรมาบ้างพี่
ได้สติได้สมาธิ ในใช้กับชีวิตประจำวันด้วยมีสมาธิมีสติในเรื่องของการคิดอารมณ์ต่างๆคนกำลังโกรธไหมกำลังเหงาด้วยแล้วก็ได้สมาธิไปใช้กับการทำงานในเรื่องของการแสดงมีสมาธิในการทำงาน
ครับ งั้ นถ้าเกิดคนเขาเม้งใส่เงี้ยเราก็จะใจเย็นเลย
ก็ถ้าเกิดว่ามีสติใจเย็นใช่แต่ปกติไม่ค่อยจะโดนเม้ง
ตอนนี้มีสติไหม
มีสติครับ
วิ่ง
ใจเย็น ใจเย็นครับ
ไอ้เยี่ยมมากนะ ทำไมการแสดงของบี้เป็นอย่างนี้
ใจเย็นครับ
ที่ไม่เข้าใจเลยบี้
ทนไม่ไหวแล้ว
คุณกล้าทำอย่างนี้พี่บอยเหรอ
โอ้โหนี่คือพี่บอยครับโอ้โหแล้วพี่กล้าเป็นพี่บอยเหรอครับ
พี่บอย ไม่กล้า เมื่อกี้บอยทะกลโกดไม่ใช่ทะกลเกียรติ อรุณสวัสดิ์ครับพี่บอยพี่บอยดูอยู่แน่นะในเช้าวันนี้ก็ดีใจที่คุณแวะมารายการแต่เช้าเลยจะบอกว่าปกติตื่นเช้าไหมครับ
ปกติตื่นถ้าเป็นวันทำงานตื่นเช้าครับ7 โมงอะไรถ้าเกิดว่าวันไหนว่างๆก็10 โมงครับ
ตื่นเต้นไหมที่ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่ไหนนะที่เกาหลีใช่ไหม
เกาหลีครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
เอเชียนของตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
เพราะคนดูฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องไงแล้วจะบิ้วยังไงอ่ะ
ผมพูดภาษาเกาหลีนิดนึง
พูด
안녕하세요สวัสดีครับ감사합니다ขอบคุณครับแล้วก็มี안아주세요กอดกันหน่อยเขาร้องเพลงฮักเขาบอก안아주세요กอดกันหน่อย
อะไรนะ
안아주세요
อานาชูเซโยนะครับ
กอดกันหน่อยยังมีแค่3 คำนี่เลยครับแล้วก็ไปเล่นเล่น
แล้วก็มีคำหนึ่งกิมจิ
โอ้นั่นอาหาร ครับ
นะครับเมื่อกี้เรากำลังพูดถึง Asian Song Festival 2010 ที่เกาหลีใต้ที่บี้เพิ่งไปมา
ครับ ครับ
ส่วนแน่นอนงานใหม่ล่าสุดเลยก่อนพูดถึงงานใหม่พูดถึงนี่ก่อนดีกว่า
ครับ
มีแฟนหรือยัง
ยังครับ
เมื่อไหร่จะมีสักที
ก็รอโชคชะตาอยู่
เมื่อไหร่จะแต่งงาน
โอ้ย
อยากไปงานแต่งงานของบี้มาก
ครับ
อยากจะรู้ว่าเขากับเจ้าสาวจะเต้นท่าไหนเอ่ย
จริงๆบี้อยากดูงานแต่งงานพี่วูดดี้มากกว่านะ จริงๆ
เอาล่ะเรามาพูดถึงเรื่องอัลบั้มของบี้หน่อยดีกว่านะจริงๆแล้วเนี่ยเปลี่ยนเรื่องเลยนะครับซิงเกิลใหม่ชื่อว่า
ซิงเกิลใหม่ชื่อว่ากลัวที่ไหนครับใช่
ซึ่งซิงเกิลนี้เนี่ยคาดหวังไว้สูงไหม
ความคาดหวังจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังหรอกเพราะว่าความคาดหวังจะตามมาด้วยความเสียใจไม่บอกมาไม่บอกแล้ว
ดี
ใช่ใช่ต้องอย่าคาดหวังครับทำเพื่อความสนุกทำแล้วก็ถ้าเกิดเราชอบคนดูก็น่าจะชอบตามเราแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไม่โดนอะไรก็ไม่เป็นไรเราก็มาทำกันใหม่ครับ
ครับ ครับก็หวังว่าซิงเกิลนี้จะขายไม่ได้นะครับ
ขอบคุณมาก
ครับพูดเล่นก็ขายได้อยู่แล้วขึ้นชื่อว่าบี้ทุกคนตื่นเต้นมากเปิดมาเช้านี้เพราะว่าเขาอยากจะฟังซิงเกิลใหม่
ครับ
อยากจะเห็นคุณเล่นสด
ครับ
เช้านี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่คุณจะได้มีโอกาสเห็นการ perform ของบี้นะฮะพี่น้องชาวไทยทุกคนตื่นมาแต่เช้าวันนี้จะรู้สึกยิ้มแย้มแน่นอนเพราะเห็นบี้ซ้อมก่อนที่เราจะออกอากาศเนี่ยจะบอกว่าโอ้โหเก่งมาก
ครับ ครับ โอ้ขอบคุณครับ
ถ้าเต้นที่สุดยอดสุดยอดขนาดไหนห้ามพลาดช่วงหน้ากับการแสดงสดเลยนะครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของบี้สุกฤษฎิ์ครับ กาแฟไหมครับ
什么ดู什么ดู什么ดูดูดี什么ดู什么ดูดูดี什么ดู什么ดูดู。